ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรัก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มบุญเฮฮา Channel ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็มาดู เอ่อมาติดตั้ง การจ่ายระบบน้ำมัน ปั๊มดูดน้ำมัน วันนี้เรามาทำคลิปของ การติดตั้ง ปั๊มดูดน้ำมันหรือเรียกว่าปั๊ม ปั๊มโตเมติก ตัวนี้ครับ มีปั๊มโตเมติก มันมีหน้าที่ยังไง ปั๊มโตเมติกนี้มีหน้าที่การดูดน้ำมัน จาก ถังน้ำมัน เข้าไปหา คาร์บูเรเตอร์ ครับวันนี้เราจะมาติดตั้ง การติดตั้งของ การใส่ ปั๊มโตเมติก ติดตั้งยังไง วันนี้เรามาทำคลิป สอนวิธีการติดตั้ง ปั๊มโตเมติกการดูดน้ำมันการจ่ายน้ำมัน ครับคอย ติดตามช่องอิ่มบุญเฮฮา Channel จะได้สรรหาความรู้ต่างๆมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้ และได้ดูได้เห็น การติดตั้งปั๊มโตเมติกทุกวันนี้ก็มันมีหลายชนิด ตัวนี้ ปั๊มโตเมติกตัวนี้ก็ รุ่นนี้ จะไม่ใช่เป็นรุ่น จะมีหน้าทองขาวมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นหน้าทองขาวแต่รุ่นนี้ไม่มี มันจะเป็นระบบไฟในตัว ปั๊มโตเมติกตัวนี้ก็ ที่ซื้อมาก็ราคาประมาณ แปดร้อย หรือถ้าซื้อราคาถูกกว่านี้ก็ ประมาณสามร้อยกว่าบาท สามร้อย แต่จะเป็นปั๊ม ลุ้น หน้าทองขาว ครับวันนี้ก็เรามาทำการติดตั้งได้เลย ว่าจะติดตั้งยังไง จะต่อยังไงติดตั้งยังไง ก็มาศึกษาไปด้วยกัน ครับช่องนี้ก็ ทำคลิปให้ ท่านผู้ชมผู้ฟังได้มีความรู้ ได้ศึกษาไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ออก อากาศสดชื่นแจ่มใส ครึ้มครึ้มเหมือนฟ้าจะตก อ่ะ อาจจะจับขากล้องให้ได้ไหม ตอนนี้ก็หาผู้ช่วย จับกล้องให้ ถ่ายทำ จับไว้ให้ ให้มันตรง <coughs> ตอนนี้ก็ เวลาเราติดตั้งเราต้อง เสียบสายระบบน้ำมันเข้าก่อน ตอนนี้ เวลา ติดตั้งจะ ต้องดูลูกศร ลูกศรตัวนี้จะชี้ จะเป็นภาษาอังกฤษ ตัวนี้ in ถ้า in นี่เข้า เข้าเสียบสายจากถังน้ำมันเข้า เข้าแล้วก็มีลูกศรชี้ออก ออก ถ้าออกนี่เข้าหาคาร์บูเรเตอร์ อาจจะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ได้ดู ไปดูกัน ตอนนี้ก็เราก็ทำการเสียบสายเข้า จากถังน้ำมัน เข้าในตัว in ภาษาอังกฤษนี่ in ครับ และ จ่ายสายน้ำมัน จากคาร์บูเรเตอร์ เข้าหา เข้าหา อีกข้างหนึ่ง จะเป็นลูกศรชี้บอกอัด ภาษาอังกฤษครับ เข้า ต่อเข้า จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ เวลาเราใส่จะเป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> แล้วก็เดิน ต้องเดินระบบสายไฟ ระบบสายไฟเข้า เมนไฟนี่จะเป็น สีแดง แล้วก็จ่าย แล้วก็สีดำจะเป็นลบ หรือเราเรียกว่า สายดิน ครับ ตัวนี้จะมีปลั๊ก เป็นชุด เราก็ต้องต่อ ต่อสายไฟเข้า อันนี้ ช่องอิ่มบุญเฮฮา Channel นี้สาธิตให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูได้เห็น ได้มีความรู้ <coughs> ครับถ้าท่าน ลองมาศึกษาถ้า ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็มาติดตามดู คลิปของ ช่องอิ่มบุญเฮฮา Channel ตอนนี้ก็เป็นสายสายไฟ ตอนนี้สายดิน ตอนนี้เราก็ต้องต่อเข้า เข้าหาสวิตช์ สายดิน สายดินเราก็ เราจะลงในตัวถังก็ได้นี่ จะลงในตัวนี้ ตัวถังในรถ ตัวนี้ หรือ เราจะต่อ ลงในสาย สายดินของแบตเตอรี่ ก็ได้ หรือในตัว ตัวเครื่อง รถ ครับ วิธีต่อก็ <coughs> ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ตัวนี้ก็ เสียบสายเข้าระบบหมดแล้ว จะเป็น ตัวนี้จะเป็นลูกศร ชี้ออก เข้าหาอัด ตัวนี้จะเป็นอิน อินนี้สายเข้าจากถังน้ำมัน เข้ามา หาตัวปั๊มปั๊มโตเมติก หรือเขา หรือเรียกภาษาช่างว่าปั๊มดูดน้ำมัน ครับ ก็ ท่านผู้ชมผู้ฟังคงจะ ได้ดูคลิปนี้แล้วคงจะเข้าใจ ครับท้ายคลิปนี้ก็ ขอลงไว้แค่นี้ก่อน ก็สุดท้ายก็ฝาก ช่อง อิ่มบุญเฮฮา Channel กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องอิ่มบุญด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับผม